บรรพบุรุษของท่านอดีตประธานาธิบดีบารัคโอบามาที่มีเชื้อสายของชาวไอริชค่ะ
ท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของสหรัฐอเมริกา แล้วชาวไอริชเป็นผิวขาวจะเกี่ยวกับท่านยังไงคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะรายการ HalfThai Irish นะคะ กลับมาพบกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนที่สองเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท่านอดีตประธานาธิบดีบารัคโอบามา แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของบรรพบุรุษที่สืบเชื้อสายจากชาวไอริชนะคะ ของท่านประธานาธิบดี ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวต่างๆของอดีตประธานาธิบดีบารัคโอบามานะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง HalfThai Irish กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าที่ HalfThai Irish กำลังจะทำออกมาค่ะ
ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มีงานวิจัยที่น่าสนใจของเมแกน สโมเลนยาร์ดที่เพิ่งเริ่มค้นหาและมีการเชื่อมโยงบรรพบุรุษชาวไอริชของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามา ในปีถัดมา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีทีมนักวิจัยของเอนิเครน ฟิโอนา ซีมอน และเฮเลน มอส สามารถสืบค้นบรรพบุรุษของท่านประธานาธิบดีไปได้ถึงทวดลำดับที่เจ็ด ที่เกิดในคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด หรือในปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ผ่านมาแล้ว สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อน จนในที่สุดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในเดือนพฤษภาคม นักวิจัยแอนนีเครนได้ประกาศว่า พวกเขาสามารถระบุญาติชาวไอริชที่อยู่ใกล้ที่สุดของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาได้สำเร็จ และเรื่องราวการค้นพบนี้ได้ออกอากาศทางทีวี รายการ Nationwide ของช่อง อาร์ ที อี วัน ซึ่งเป็นรายการของประเทศไอร์แลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หมู่บ้านโมนิกอร์ในเคาน์ตี้ออฟเล่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีอาชีพทำวิกผมในสมัยโบราณ ในยุคที่วิกผมเป็นที่นิยมในหมู่ชนชั้นสูง และมีประโยชน์ในยุคก่อนที่จะมียาสระผมใช้ แต่เมื่อหมดยุคของวิกผมแล้ว ครอบครัวเคอร์นี่ได้หันมาทำรองเท้า และต่อจากนั้นเมื่อเข้าสู่ช่วงที่มีโรคระบาดในรามันฝรั่งอย่างรุนแรง เกิดความอดอยากและความหิวโหยอย่างหนัก ผู้คนล้มตายมากมาย และหลายล้านคนต่างพากันอพยพออกจากประเทศ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัดสินใจอพยพไปประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับความอดอยากหิวโหยและประวัติความเป็นมาของความยากจนประเทศไอร์แลนด์แล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกไปดูคลิปไอร์แลนด์ อี พี สี่ ได้นะคะ เดี๋ยว HalfThai Irish จะขอเริ่มต้นในส่วนของนักวิจัยที่สามารถสืบค้นลำดับของบรรพบุรุษที่ลึกที่สุดก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยไล่ลงมาเรื่อยๆเป็นลำดับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นค่ะ สองคนพี่น้องตระกูลเคอร์นีย์ คนหนึ่งชื่อโทมัสเคอร์นีย์ และอีกคนหนึ่งชื่อโจเซฟเคอร์นีย์ บรรพบุรุษโจเซฟเคอร์นีย์เกิดเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด หรือพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อ สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อน บรรพบุรุษโจเซฟเคอร์นีย์มีลูกชายชื่อวิลเลียมเคอร์นีย์ วิลเลียมเคอร์นีย์ได้แต่งงานกับมาร์กาเร็ตริส ทั้งคู่มีลูกชายและตั้งชื่อลูกชายตามชื่อพ่อของเขาว่าโจเซฟเคอร์นีย์ ซึ่งโจเซฟเคอร์นีย์น้อยนี้เกิดเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ หรือพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด โจเซฟเคอร์นีย์น้อยได้พบรักกับฟีบี้โดโนแวน และได้แต่งงานกัน เขาทั้งคู่ได้ลูกชายด้วยกัน และได้ตั้งชื่อว่าเฟอร์เมาเคอร์นีย์ ซึ่งเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ หรือพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งบุคคลคนนี้เป็นพ่อของปู่ทวดท่านประธานาธิบดีค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หรือพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ในช่วงที่มีโรคระบาดราในมันฝรั่งอย่างรุนแรง เกิดความอดอยากและความหิวโหยอย่างหนัก ผู้คนล้มตายมากมาย เฟอร์เมาเคอร์นีย์ได้มีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี เขาตัดสินใจเดินทางลงเรือโดยสารที่เรียกว่าเรือโลงศพที่มุ่งหน้าสู่นิวยอร์ก ที่เรียกว่าเรือโลงศพนี้เป็นเพราะว่ามีอัตราการเสียชีวิตในหมู่ผู้โดยสารสูงมาก เมื่อเฟอร์เมาเคอร์นีย์เดินทางไปถึงนิวยอร์กอย่างปลอดภัย เขาได้ออกเดินทางไปยังรัฐโอไฮโอ ทำให้เขาได้พบกับสาวโอไฮโอชื่อชาร์ลอต ฮอลโลเวย์ เกิดความรักและได้แต่งงานกัน ทั้งสองได้มีลูกด้วยกัน และลูกสาวคนสุดท้องมีชื่อว่า แมรี่แอน เคอร์นีย์ ผู้เป็นย่าทวดของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามา เฟอร์เมาเคอร์นีย์ได้พาภรรยาและลูกย้ายถิ่นฐานไปจนถึงรัฐอินเดียนา และเฟอร์เมาเคอร์นีย์ก็ได้เริ่มทำงานเป็นชาวนา ลูกสาวของเฟอร์เมาเคอร์นีย์คือมารีแอนเคอร์นีย์ได้พบรักกับจาคอบวิลเลียมดันแฮม ซึ่งเขาทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและมีลูกด้วยกัน ตั้งชื่อลูกว่าลาฟ วอลโด อิเมอร์สัน ดันแฮม เมื่อลาฟมีอายุได้เพียงแค่สี่ขวบ มารีแอนได้เสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เมื่อลาฟเป็นหนุ่มก็ได้พบรักและแต่งงานกับรูธ รูเซีย อาร์เมอร์ ทั้งสองคนมีลูกด้วยกันก็คือคุณตาสเตนเล่ อาร์เมอร์ ดันแฮม คุณตาแต่งงานกับคุณยายเมดิลีน และมีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือคุณแม่ของท่านประธานาธิบดี สเตนลีย์ แอน ดันแฮม และคุณแม่แอนได้แต่งงานกับคุณพ่อบารัคโอบามา ซึ่งเป็นชาวเคนยา ทั้งสองมีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามา และคุณแม่แอนได้แต่งงานใหม่กับสามีชาวอินโดนีเซียชื่อโลโลโซโทโล มีลูกด้วยกันหนึ่งคนและให้ชื่อว่ามายาโซโทโล ซึ่งเป็นน้องสาวต่างบิดาของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามา ต้นตระกูลหรือบรรพบุรุษของท่านประธานาธิบดี นอกจากจะมีเชื้อสายของชาวไอริชแล้ว ยังมีบรรพบุรุษของท่านที่สืบเชื้อสายมาจากอังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ เยอรมันนี และสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยนะคะ
ในการมาเยือนของอดีตประธานาธิบดีบารัคโอบามา หรือในสมัยนั้นท่านเพิ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกา และการมาเยือนประเทศไอร์แลนด์ของท่านนั้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างสำหรับญาติห่างๆ ที่เพิ่งรู้จักว่าท่านคือเชื้อสายของชาวไอริชและมีบรรพบุรุษคนเดียวกันนะคะ
ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เฮนรี่ ฮีรี ในขณะนั้นเป็นหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโมนิกอร์ เขาเป็นผู้ที่สนใจเกี่ยวกับลำดับญาติของตัวเองตั้งแต่พ่อของเขาเสียชีวิตไป มีอยู่วันหนึ่ง ฮีรี่กำลังนั่งดูข่าวกับแม่ของเขา และผู้ประกาศข่าวก็ได้พูดชื่อที่คุ้นหูขึ้นมา แม่ของเขาจึงถามว่า ใช่เขาพูดว่าเคอร์นี่หรือเปล่า ซึ่งตระกูลเคอร์นี่เคยแต่งงานกับครอบครัวของฮีรี่ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด และยังรายงานต่อไปอีกว่า ประธานาธิบดีบารัคโอบามา มีลูกพี่ลูกน้องลำดับที่ แปด อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้อีก จากนั้น เฮนรี่ ฮีรี่ก็เริ่มมีนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์เขาในหมู่บ้าน ในช่วงต้นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เฮนรี่ ฮีรี่ เป็นผู้ที่สนใจเกี่ยวกับลำดับญาติของตัวเองอยู่แล้ว ก็ได้ค้นพบบันทึกที่เก่าแก่ ซึ่งสอดคล้องกับการสืบเชื้อสายของบรรพบุรุษชาวไอริช ที่มีความโยงใยไปถึงท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาต่อจากนั้นไม่นานนัก มีรักษาการทูตของสหรัฐ เดินทางเข้าพบนายกรัฐมนตรีของประเทศไอร์แลนด์ และมีการต่อสายถึงเฮนรี่ ฮีรี่ หนุ่มน้อยผู้มีบรรพบุรุษชาวไอริชคนเดียวกับท่านประธานาธิบดี และยังได้ต่อสายโทรศัพท์ถึงผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาธารณะของสถานทูตสหรัฐ เพื่อเข้าเยี่ยมและมีเอกอัครราชทูตคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่ในสถานทูตสหรัฐ ท่านทูตก็ได้มีข้อความถึงเฮนรี่ ฮีรี่ ซึ่งทำให้เขาถึงกับนอนไม่หลับ และเป็นการนอนไม่หลับที่ยาวนานที่สุดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นั่นก็คือท่านประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกา และภริยาคือท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาและมิเชลโอบามา ได้มีกำหนดการที่จะเดินทางมาประเทศไอร์แลนด์และก็เดินทางมาที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ การที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดการจะเดินทางมาเยือนประเทศไอร์แลนด์ และจุดหมายที่ตัวท่านเองต้องการมาพบก็คือลูกพี่ลูกน้องหรือญาติห่างๆของท่าน มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆของหมู่บ้านเล็กๆซะแล้วค่ะ หมู่บ้านโมนิกอร์เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีผู้อาศัยเพียงแค่สามร้อยคน ซึ่งผู้คนทั้งหลายไม่ได้ให้ความสนใจกันเป็นพิเศษ แต่ในครั้งนี้ก็เริ่มได้รับการบริจาคสีทาบ้านจากบริษัทดูรักซ์ ซึ่งมีจำนวนถึง สามหมื่นห้าพัน ลิตร เพื่อเนรมิตบ้านเรือนทุกหลังให้ได้รับการซ่อมแซมสี หรือแม้แต่หลุมบนถนน บริษัทก็จัดการซ่อมแซมให้เรียบร้อย กระถางไม้ดอกไม้ประดับก็ถูกยกขึ้นแขวนและวางจัดให้แลดูสวยงาม นอกจากนั้นก็ยังมีการทำบัตรให้กับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์การมาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้ มีการวางแผนในการต้อนรับบนถนนสายหลักด้วยการขึ้นป้าย จัดเตรียมของที่ระลึก จานรองกระดาษ กาน้ำชา หมวก พวงกุญแจ และเสื้อยืด ซึ่งเขียนเป็นภาษาเกลิก และแก้วกาแฟบาลัก ก่อนวันสำคัญมาถึงก็มีหน่วยสืบราชการลับเข้ามาสอดส่อง เพื่อความปลอดภัยของท่านประธานาธิบดีที่จะเดินทางมาเยี่ยมหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อมารีนวันซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ของเหล่าทัพ ได้นำคณะท่านผู้นำสหรัฐมาลงจอดในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในขณะนั้น เฮนรี่ ฮีรี่ ก็เฝ้าดูการเดินทางมาเยือนของท่านผู้นำผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ และในตอนนั้นเขานั่งอยู่ในผับประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นผับของลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อโอลีเฮดส์ ความตื่นเต้นและความประหม่าของเฮนรี่ในตอนนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ยากเกินจะบรรยาย จนเจ้าของผับหรือโอลีได้พูดหยอกล้อเฮนรี่เพื่อลดความตื่นเต้น เฮนรี่อยากดื่มบรั่นดีสักแก้วไหม เฮนรี่ตอบกลับด้วยอารมณ์ขันตามที่เคยพูดหยอกล้อกับลูกพี่ลูกน้องคนสนิทกันไปว่า ผมไม่อยากให้ความประทับใจแรกของท่านประธานาธิบดีที่มีต่อชาวไอริชนั้นมีกลิ่นคล้ายกับแอลกอฮอล์ เมื่อท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาและภริยาเดินทางมาถึง พร้อมคณะรักษาความปลอดภัย ท่านได้แวะไปดูบ้านที่บรรพบุรุษของท่านเคยอาศัยอยู่ ซึ่งบรรพบุรุษของท่านชื่อเฟอร์เมาเคอร์นีได้ทิ้งไว้เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน และในที่สุดหน้าที่แห่งการรอคอยก็มาถึง เมื่อท่านประธานาธิบดีและภริยาเดินทางมาถึงหมู่บ้าน ที่แรกของการไปเยี่ยมชมก็คือบ้านของบรรพบุรุษของท่าน และก็ได้พบกับเฮนรี่และโอลี ทั้งสองได้พาท่านประธานาธิบดีและภริยาเดินสำรวจรอบบ้าน พร้อมทั้งได้อธิบายให้ท่านได้เข้าใจถึงสภาพของบ้านหลังนี้ในสมัยก่อนนั้นเป็นอย่างไร เมื่อท่านได้เข้าใจเรื่องราวที่อธิบายแล้ว ท่านเองก็หันกลับไปถ่ายทอดให้กับภริยาของท่านฟังอย่างสุภาพ และต่อจากนั้นทุกคนก็ได้ย้ายไปที่ผับประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นผับของโอลี ผับหรือบาร์ประจำหมู่บ้านในประเทศไอร์แลนด์นะคะ ถึงจะเป็นที่พบปะสำหรับนักดื่มแล้ว แต่ก็มีความแตกต่างจากผับบาร์ในเมืองไทยบ้านเราพอสมควรค่ะ ดังนั้นการพบปะพูดคุยแบบเป็นกันเองในผับประจำหมู่บ้านจึงไม่เป็นอะไรที่แปลกนะคะ หลายคนรู้สึกประทับใจในตัวของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาและภริยาเป็นอย่างมากค่ะ ในความที่ท่านเป็นคนที่ไม่ถือตัว และมีความเป็นกันเองกับทุกคนอย่างมาก เรียกได้ว่าไหล่กระทบไหล่กันเลยทีเดียว ยืนห่างกันเพียงแค่หนึ่งไม้บรรทัด เป็นภาพบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความร่าเริงและความคึกคัก ความรู้สึกที่ประหม่าที่ทุกคนรู้สึกกันมาก่อน นั่นก็ได้อันตรธานหายไปจนหมดค่ะเองได้พูดกับนักข่าวว่ามันเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหมู่บ้านแห่งนี้ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและการมาเยือนของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาในครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้พูดถึงไปตลอดกาล
เห็นค่ะ
และเมื่อถึงเวลาที่ท่านจะต้องเดินทางกลับ ท่านเดินออกมาที่หน้าผับและได้พบกับชาวบ้านที่พากันยืนรออยู่ข้างนอก เรียกว่ามีจำนวนมากนับพันคน หลายๆคนที่ไปยืนรอต่างพากันคิดว่า ท่านประธานาธิบดีคงเดินออกมาแล้วก็โบกไม้โบกมือทักทายให้ แล้วก็คงจะขึ้นรถไปตามนั้น แต่ว่าสำหรับท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาแล้วไม่ใช่ค่ะ เมื่อท่านเดินออกมาที่ประตูแล้ว มองเห็นผู้คนนับพันยืนรอโบกไม้โบกมือทักทายท่านอยู่ ท่านก็เดินตรงเข้าไปที่คนทั้งหลาย แล้วก็ยื่นมือออกมา พร้อมกับ shake hand กับทุกๆคน เรียกได้ว่าเป็นการจับมือกับประธานาธิบดีที่ยาวนานที่สุดก็ว่าได้ เมื่อได้เดินไปทักทายจับไม้จับมือกับทุกคนแล้ว จากนั้นท่านประธานาธิบดีก็ได้กลับขึ้นรถ พร้อมกับผู้รักษาความปลอดภัย และรถของท่านก็ได้แล่นออกจากหมู่บ้านโมนิกอไปอย่างช้าๆ
ค่ะก็ตามที่ได้เล่าไปแล้วนะคะทำให้เราเห็นว่าท่านอดีตประธานาธิบดีบารัคโอบามานั้นได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับญาติพี่น้องของตัวเองยังไงบ้างนะคะถึงแม้ว่าญาติพี่น้องที่ได้พบกันจะเป็นญาติห่างๆแต่ก็ท่านได้ให้ความสำคัญพอสมควรค่ะ
จากนั้นเพียงแค่ สาม ปี ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการสร้างบารัคโอบามาพลาซ่าขึ้น ด้วยมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ที่ชานเมือง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเพียงจุดพักรถ ซึ่งภายในนั้นจะมีร้านอาหารให้บริการทั้งอาหารไอริชและอาหารจานด่วน บริเวณชั้นบนจะมีห้องจัดประชุม ภายในห้องโถงมีขนาดกว้าง ซึ่งจัดแสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับโอบามาพลัสโมนิกอร์ มีการจัดแสดงคนที่มีชื่อเสียงอื่นๆด้วย พร้อมกับรูปปั้นขนาดครึ่งตัวของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามา และรูปถ่ายขนาดใหญ่ของเฮนรี่ฮีรีที่กำลังจับไม้จับมือกับท่านประธานาธิบดี การมาเยือนของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามา ได้ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ส่วนของบารัคโอบามาพลาซ่าก็ได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานของหมู่บ้านที่สำคัญ หลังจากการมาเยือนของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาได้ผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างเฮนรี่ลูกพี่ลูกน้องของท่านที่เพิ่งได้พบกันก็ไม่ได้ห่างหายไปเลย ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ฮีลี่กำลังเล่นโทรศัพท์ของเขาอยู่ในผับประจำหมู่บ้าน เขาได้รับข้อความจากทำเนียบขาวให้เป็นแขกรับเชิญ ตามคำเชิญของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามา ให้ทั้งแม่และเฮนรี่ได้เข้าพบท่านที่วอชิงตันดีซีเพื่อร่วมงานเลี้ยง และเฮนรี่ก็ยังได้เล่าถึงความประทับใจที่เขามีต่อท่านประธานาธิบดีต่ออีกว่า ครั้งหนึ่งมีการประกอบพิธีปฐมฤกษ์ซึ่งครอบครัวของเขาอยากจะไปร่วมงานด้วย แต่ไม่ต้องการไปรบกวนท่านประธานาธิบดี เลยตัดสินใจแอบเดินทางไปกัน แต่เมื่อเขาเดินทางไปถึงอเมริกาแล้ว เขากลับได้รับอีเมลจากทำเนียบขาวให้เข้าร่วมงาน และเมื่อครอบครัวของเขาเข้าไปถึงในงาน มีเสียงเรียกชื่อดังขึ้นมาว่า เฮนรี่และนั่นก็เป็นเสียงของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง มิเชลโอบามา ได้มองเห็นเฮนรี่เดินเข้ามา เธอไม่รอช้าที่จะรีบเข้าไปทักทายเขา พร้อมกับแนะนำให้เขาได้รู้จักกับญาติๆทุกคน และทุกคนก็เดินเข้ามากอดเขาอย่างเป็นกันเองเหมือนญาติคนหนึ่งในครอบครัว ทั้งเฮนรี่และโอลีต่างเคยนับว่าพวกเขาได้มีโอกาสเข้าพบกับท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามามาแล้วถึง สิบ ครั้ง หลังจากการมาเยือนและผ่านไปเพียง ห้า ปี ทุกครั้งก่อนที่จะเข้าพบก็จะรู้สึกกังวลใจอยู่เสมอๆ แต่เมื่อได้พบหน้ากันแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย เขาเล่าให้ฟังถึงการเข้าพบท่านประธานาธิบดีในครั้งแรกที่วอชิงตันดีซี และท่านประธานาธิบดีได้พาพวกเขาขึ้นนั่งรถลิมูซีนของท่านประธานาธิบดีเดินทางชมเมืองไปรอบๆเมืองวอชิงตันดีซี ทั้งเฮนรี่และโอลีต่างพากันประทับใจในตัวท่านประธานาธิบดีที่สนใจในเรื่องราวต่างๆของพวกเขา เขาบอกว่าท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่เคร่งขรึม แต่มีความเป็นกันเองอย่างมาก และมีน้ำเสียงในการพูดที่ไพเราะมากๆ ตั้งแต่การมาเยี่ยมหมู่บ้านโมนิกอของท่านประธานาธิบดีบารัคโอบามาในครั้งนั้น ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านแทบจะเป็นไกด์นำเที่ยว วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกมากขึ้น เมื่อมีนักท่องเที่ยวต่างพากันมาเที่ยวเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆในหมู่บ้าน แต่ทุกอย่างในการเปลี่ยนแปลงมันย่อมมีผลบวกและผลลบตามมา เมื่อมีโอบามาคาเฟ่มาเปิดบนถนนสายหลักของหมู่บ้าน การตกแต่งที่สวยงามและโดดเด่น ได้ทำให้ร้านค้าที่เปิดกิจการมานาน ต่างต้องปิดกิจการ บางก็ติดป้ายขายหรือให้เช่า และบางกิจการก็ย้ายไปเปิดที่เมืองใหญ่กว่า และแน่นอนเมื่อมีธุรกิจพลาซ่าเกิดขึ้น มันมีการสร้างงานให้กับผู้คน และก็ได้เพิ่มอะไรอีกมากมายหลายอย่างให้กับคนในท้องถิ่น แต่ในทางกลับกันก็ทำให้ธุรกิจเก่าแก่ หรือธุรกิจขนาดเล็กต้องปิดตัวลงไป ผู้คนที่เคยเข้ามาเยี่ยมชมบ้านเรือนร้านค้าเก่าแก่ในหมู่บ้าน ต่างก็มีจุดหมายใหม่ มุ่งไปที่พลาซ่าแทน และสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดเสียงทะเลาะกันระหว่างธุรกิจขนาดเล็กและธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับความเจริญในทุกๆที่
สำหรับเรื่องราวที่เล่าผ่านไปแล้วนะคะ ไม่ว่าความเจริญจะไปสู่ที่ใดนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลบวกและผลลบมันย่อมมีตามมาค่ะสำคัญก็คือความดีและก็ความสามารถของตัวเราเองที่เราสร้างขึ้น
แต่สิ่งที่สำคัญ อาจจะเป็น
เป็นแรงผลักดันให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลาน สร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาอาจจะทำให้พวกเขาเจริญรอยตามสิ่งที่เราได้ทำไว้จนประสบผลสำเร็จในอนาคตนะคะ
จนเอา สำหรับคลิปนี้
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง HalfThai Irish ด้วยค่ะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย